สวัสดี FC ทุกท่านครับเหนื่อยสวัสดีครับก่อน ตังก่อนเลยตังก่อนกำนันเหนื่อยสวัสดีครับก่อน วันนี้เรามาดูกำนัน กินข้าวทุกคน ข้าวอะไรวะกำนันเหนื่อยเดี๋ยวดิ คะน้าหมูกรอบมันไหม มันไหม <laughs> เอาเลยครับปลำคือปัญหาคือแม่ค้ารัดยางมาแน่นเกินทุกคน เอาข้าวไปมากินเนี่ยนี่จับเรือดี เอาได้กินไหมข้าว เอาใครมาช่วยกำนันทีทุกคน เอาเล็บเกียร์แล้วทุกคนแล้วรัดยางมาโคตรแน่นเลย
แจ้งไหม แจ้ง
น้อง มาช่วยหน่อยได้ไหม
ทำอะไรนะ
นี่ช่วยกำนันเหนื่อยหน่อย
อะไรเก็บยางเหรอ
นี่แกยกขึ้นจมูกแล้ว
เออเงื้อแตกไปเหลวเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ที่แกยกขึ้นจมูกแล้ว
ได้ค่ะเริ่มได้แล้ว
ได้แล้วไหมได้แล้วไหมกำนัน
ร้านไหนน่ากินจัง
ได้กินแล้วได้กินแล้ว
เอาบอกที่โดนได้เหนื่อย เหนื่อย เขาไม่กล้าพูดกับสาวทุกคนเหนื่อย กำนัน นู่นแรกที่ร้านไหน
ซื้อร้านไหนคะน่ากินจังเลยค่ะ
ร้านไหน กำนันเหนื่อยไม่
เอาบาดูเลย
ไม่แล้วมือสั่นไม่แล้ว
กำนันเหนื่อยไม่ยุ่งเรื่องผู้หญิงนะ แกะได้แล้วทุกคนแกะได้แล้ว
ลินครับจังหวะนี้
นี่นะเรามาดูกำนันเหนื่อยกินข้าวนะครับดูไปปังดูสนุกเกอร์ไปปังเนาะกำนันเหนื่อย เหนื่อย เราจริงๆแล้วไอ้กำนันนกนี่มันจ่ายจริงไหม จริงเหรอ
เป็นฉากเลยใช่
เนี่ยเห็นใช่ไหมวันนั้น โอเค นี่คือพยานปากสำคัญเลยนะ เอาตอนนี้ก็กินก่อน
ใน
เรานี่เราติดก็ไว้ติดคุกติดไหม ไม่ติดนะโอเคเอา มาได้กำนันเรากินข้าวนะทุกคน
ในกินโชว์ครับกินโชว์ครับ
ตามติดชีวิตกำนัน
ไป อ๋อไป
ไปโดนไล่แล้วทุกคน
อ่าอ้า
เอาหวัดดีก่อนเลยหวัดดี
ม
FC ก่อน ได้ทุกคน
เล่แทงสนุกเกอร์ไป
นี่ทุกคน นี่โคตรสบายเลยกินหรูอยู่สบายมีคลิปดู ส่วนนู้น FC ไหววัดดีแล้วนู้น วัดดีก่อนวัดดีก่อน วัดดีก่อนโอเค มาไม่ปักได้กินแล้วกำนันวะ ปอน FC ดิปอนดิปอนดิเอามาปอนดิปอนต่างนี้เลย ช่วยอะไรที่ช่วยอะไร
ทำหมูเสื้อๆก่อน
เออเอามูด้วยนี่ ให้กินแต่ฟัก <laughs> โอเค
ร้อยไหมร้อยไหม ร้อยตรงกับนิ้วไหม
เอาพอแล้วสวัสดี FC ก่อน บ๊ายบายกัน โอเคโอเค